กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต นวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้ารุ่นที่ 2 ซึ่งจัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ ตอนนี้เปิดหลักสูตรอย่างเป็นทางการแล้ว และในวันปฐมนิเทศได้รับเกียรติเป็นอย่างสูง จากเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา ดร.สุเมธตันติเวชกุล ซึ่งได้กล่าวปาฐกถาเทิดพระเกียรติ การแพทย์ การสาธารณสุข ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง รายละเอียดน่าสนใจทีเดียวไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
เมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมาการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้ารุ่นที่ 2 จัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาได้เปิดการอบรมอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย โดยในวันปฐมนิเทศได้รับเกียรติจากดร.สุเมธตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนากล่าวปาฐกถาเทิดพระเกียรติเรื่องการสาธารณสุขตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงว่าน่าเสียดายที่คนไทยไม่ศึกษาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอย่างลึกซึ้งที่ผ่านมาทำได้เพียงแค่ผิวเผินต่างจากคนต่างประเทศที่กลับสนใจนำไปเป็นแบบอย่างและเรื่องสุขภาพก็เช่นเดียวกันที่มีความสำคัญแต่คนเรากลับมักง่ายไม่ให้ความสนใจกลับไปหลงระเริงกับกิเลสอบายมุขนำมาซึ่งความหายนะดังนั้นเราต้องคิดว่าจะทำอย่างไรไม่ต้องไปพบหมอหรือไปโรงพยาบาลถือเป็นการป้องกันยิ่งมีความเจริญด้านวัตถุมากขึ้นเท่าไหร่เราจะเจอกับอันตรายมากขึ้นเท่านั้นเห็นได้จากการทำให้ประเทศเป็น 5.0 แต่ปรากฏว่า PM 2.5 ก็มาพร้อมกันด้วยสุขภาพเป็นภาวะของความสุขดังนั้นเราจึงควรเอาจิตไปพักผ่อนไม่ใช่เอากายไปพักผ่อนตามชายทะเลหรือสถานที่ต่างๆเราต้องเอาจิตไปอยู่กับธรรมชาติอยู่แบบธรรมดาทั้งที่กายกับจิตนั้นสัมพันธ์และมีอิทธิพลต่อกันดร.สุเมธยังบอกด้วยว่าโดยส่วนตัวทุกครั้งที่มีจังหวะได้พักผ่อนเว้นวรรคชีวิตนานๆก็มักจะถือโอกาสเอาจิตไปพักด้วยการบวชที่ผ่านมาบวช4 ครั้งสิ่งที่ได้พบมี2อย่างนั่นคือธรรมชาติหมายถึงดินน้ำลมไฟและธรรมดาซึ่งเราต้องตระหนักรู้ได้ว่าหากไม่มีดินน้ำลมไฟเราจะไม่มีอาหารในจานและสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือมนุษย์ที่มีส่วนที่เป็นทั้งผู้สร้างและผู้ทำลายดร.สุเมธกล่าวต่อไปด้วยว่าตลอดระยะเวลา 70 ปีในหลวงรัชกาลที่ 9 ใช้เวลา 8 เดือนต่อ 1 ปี เดินทางไปดูแลรักษาดินน้ำลมไฟ ถือเป็น human disruption ที่ถือเป็นผู้ทำลาย ซึ่งท่านได้ทุ่มเทอย่างมากในเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย แต่คนไทยต้องไม่หลงกระแส ไม่โลภ ไม่โกง ไม่โง่ และไม่ใช้อารมณ์ เนื่องจากปัจจุบันเราใช้อารมณ์นำการกิน คือกินแบบไม่เลือก สุดท้ายต้องรู้จักประมาณตน เศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักปรัชญา และความคิดด้วยหลักธรรม3ประการ นั่นคือพอประมาณ มีเหตุมีผล และมีภูมิคุ้มกัน การประมาณตนคือพอประมาณ รู้จักตน ประเมินตน รู้ทุนของตัวเอง ต้องไม่ทำอะไรเกินตัว การมีเหตุผลต้องเกิดมาจากปัญญา และมีภูมิคุ้มกันคือการบริหารความเสี่ยงให้ทันต่อโลกาภิวัตน์ ด้าน Innovation วิธีชนะคือต้องทำก่อน ถ้าเกิดไม่ทันถูก disruption และถ้าหากมองย้อนกลับไป ในหลวงชำนาญแทบทุกด้าน ทั้งเรื่องน้ำที่เขียนเป็นตำราที่พระองค์ท่านสอนอยู่ 3 ข้อ นั่นคือมองทุกอย่างที่ฉันทำ จดทุกอย่างที่ฉันพูด และสรุปทุกอย่างที่ฉันคิด พร้อมกันนี้ดร.สุเมธได้กล่าวถึงแนวทางการดำเนินงานมูลนิธิชัยพัฒนา ว่าปัจจุบันมูลนิธิชัยพัฒนายังคงดำเนินภารกิจด้านต่างๆ อันเป็นไปตามพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ผู้จัดตั้งมูลนิธิเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวมของภาคประชาชนและสังคมเห็นได้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ผ่านมา ทุกโรงพยาบาลพุ่งตรงมาที่มูลนิธิชัยพัฒนา เนื่องจากระบบราชการไม่สามารถตอบความต้องการได้ อย่างกรณีของการหาหน้ากากอนามัย เนื่องจากประเทศไม่เคยคิดระบบรองรับภาวะฉุกเฉิน ดังนั้นถ้าหากเกิดการเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องปรับตัวรับมือให้ทันกับสิ่งที่เกิดขึ้น ศาสตราจารย์พิชานายแพทย์พินิจกุลวณิชผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย ได้กล่าวถึงพื้นฐานด้านสุขภาพที่สหประชาชาติตั้งเป้าหมายเป็นเวลา 15 ปี เริ่มตั้งแต่ปี 2558 ถึงปี 2573 หรือปี 2015 ถึงปี 2030 ในด้านสุขภาพ SDG Sustainable Development Goals ที่มี 17 หัวข้อ นั่นคือไม่มีความยากจน ความหิว รวมถึงด้านสุขภาพ ตั้งเป้าลดการเสียชีวิตในวัยเด็ก ลดโรคติดต่อ โดย UN คาดการณ์ว่าสัตว์จะเป็นแหล่งระบาดของเชื้อโรคมากถึง 2 ใน 3 เพราะมนุษย์ไปรุกพื้นที่ของสัตว์ และลดอัตราการตายโรคที่ไม่ติดต่อ ตั้งเป้าลดการตายจากอุบัติเหตุที่ไทยเป็นอันดับ 2 ของโลก ปัจจุบันดีขึ้นอยู่ที่อันดับ 9 โดยตายประมาณ 24,000 คนต่อปี เหลือประมาณ 15,000 คนต่อปี และมีเป้าหมายที่จะลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง แต่ต้องมีมาตรการเอาจริง และมีการวางแผนครอบครัว ซึ่งปัจจุบันเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ให้ทุกคนได้เข้าถึงสาธารณสุขขั้นพื้นฐาน ลดความไม่สบายและการเสียชีวิตจากมลภาวะเป็นพิษ ที่มีอัตราการตายต่อปีประมาณ 7 ล้านคนทั้งนี้จะเห็นได้ว่าจากอัตราการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งปอด29% ซึ่งมีสาเหตุเกิดจากมลพิษทางอากาศ มากกว่าการเสียชีวิตจากบุหรี่ที่มีอัตราเพียง25%สุขภาพที่ดีมีความสำคัญต่อการพัฒนาที่ยั่งยืนที่ต้องทำให้ถึงเป้าหมายภายในปี 2030 โดยทุก 2 วินาทีจะมีคนอายุ 30-70 ปี เสียชีวิตก่อนวัยอันควร โดยตายจากโรคหลอดเลือด โรคปอดเรื้อรัง โรคเบาหวาน โรคมะเร็งเป็นต้น สำหรับโรคติดต่อในปี 2030 มีเป้าหมายยุติคนเป็นโรคเอดส์ที่มีทั้งโลกประมาณ 38 ล้าน4แสนคน ขณะที่โรคมาลาเรียมีตัวเลขสูงถึง 240 ล้านคน และโรคเขตร้อน ส่วน NCD หรือกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค แต่เกิดจากนิสัยหรือพฤติกรรมการดำเนินชีวิต ก็เป็นสาเหตุการเสียชีวิตของชาวโลกถึง 41 ล้านคน จากจำนวนประชากร 57 ล้านคน ซึ่งส่วนใหญ่มีสาเหตุการตายเกิดจากโรคหลอดเลือดหัวใจ สมอง และมีถึง 15 ล้านคนที่ตายก่อนวัยอันควร มีอายุระหว่าง 30-70 ปี โดยคนไทย 9 ล้าน4แสนคนเสียชีวิตด้วยโรคความดันโลหิตสูง ขณะที่คนไทยป่วยเป็นโรคความดันถึง 11 ล้านคน ซึ่งนี่ถือเป็นภัยเงียบ ทั้งนี้ NCD สามารถป้องกันได้โดยการฉีดวัคซีนตามแพทย์แนะนำ คนที่อายุเกิน 60 ปี ควรฉีดกันงูสวัดปอดอักเสบ บาดทะยัก และควรควบคุมเรื่องอาหาร ต้องออกกำลังกาย ไม่สูบบุหรี่ และไม่ดื่มแอลกอฮอล์ นอกจากนี้ควรมีเพศสัมพันธ์ที่เหมาะสม ไม่ใช้ยาเสพติด เดินสายกลางในชีวิต รวมถึงตรวจสุขภาพเป็นระยะระยะ เช่น ความดัน เบาหวาน ไขมัน ความอ้วน และทำการตรวจคัดกรอง เช่น เต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ต้องมีความรู้พื้นฐานทางด้านโรคที่พบบ่อย ถ้าหากมีอาการรีบปรึกษาแพทย์และนอนให้เพียงพอ 7-8 ชั่วโมงค่ะ ทางด้านดร.สมชาย อัศวเสรณี ประธานโครงการหลักสูตรไฮด้า และประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทากล่าวว่า หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพในยุคดิจิทัล จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับศาสตร์การแพทย์ 5 สาขาที่ใช้มากในประเทศไทย ได้แก่การแพทย์แผนปัจจุบัน การแพทย์แผนไทยประยุกต์ การแพทย์แผนจีน การแพทย์แบบหลักดุลยภาพบำบัด การแพทย์แบบธรรมชาติหรือโฮมิโอพาธีพร้อมภาคปฏิบัติมานำเสนอเพื่อให้ผู้เข้าเรียนได้มีโอกาสเลือกศาสตร์ที่เหมาะสมกับตนเองมากที่สุด วิทยากรที่จะมาบรรยายมีชื่อเสียงระดับประเทศ ดังนั้นผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับความรู้อย่างเต็มที่ ผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับองค์ความรู้ที่ทันสมัยในการเสริมสร้างทักษะ ความรู้ความเข้าใจด้านการจัดการสุขภาพที่ดีของตนเองและครอบครัว รวมถึงบุคลากรในองค์กร แล้วสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้ไปก่อให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันที่เกี่ยวกับสุขภาพ รวมถึงระบบบริการด้านสุขภาพ ให้สอดคล้องกันกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน สำหรับหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้ารุ่นที่ 2 มีระยะเวลาการอบรม 8 เดือน ตั้งแต่เดือนกันยายน 2565 ถึงเมษายน 2566
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ